เด็กหญิงสุดช็อก กินนอนกับศพแม่นาน 4 วัน เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรี เป็นเรื่องของเด็กหญิงวัย 12 ปีคนหนึ่ง ที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านกับแม่นานถึง 4 วัน โดยไม่รู้เลยว่า แม่ของตัวเองได้เสียชีวิตไปแล้ว โดยเด็กผู้หญิงคนนี้เล่าว่า เธออาศัยอยู่กับแม่เพียงลำพัง2คน โดยหลายวันที่ผ่านมา แม่ก็ยังพูดคุยกับเธอเป็นปกติ และยังทำกับข้าวกินกันทุกวัน เมื่อคืนก็ยังนั่งกินข้าวกันอยู่ แต่เช้านี้แม่ดูเหนื่อยๆ ลุกขึ้นมากินน้ำแค่ครั้งเดียว แล้วก็นอนหลับยาวจนถึงช่วงบ่าย น้องปลุกให้แม่ลุกมากินข้าว แต่ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น น้องจึงโทรหาน้าสาว ให้ช่วยมาดูแม่ที ว่าแม่เป็นอะไร เมื่อน้ามาถึงก็พบว่าผู้เป็นพี่สาวได้เสียชีวิตลงแล้ว จึงทำการแจ้งไปยังทางการ ไม่นานนัก เจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัย ก็เดินทางมาตรวจสอบในบ้าน พบว่าแม่ของเด็กหญิง นอนเสียชีวิตอยู่ข้างโซฟา ในสภาพศพขึ้นอืด คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า 3-4 วันแล้ว ฝ่ายเด็กหญิงทั้งช็อกทั้งเสียใจ เพราะน้องมีแม่เพียงคนเดียวเท่านั้น และผู้เป็นแม่ก็คงจะห่วงน้องมากเช่นกัน เป็นไปได้ไหมว่า ใน 3 วันแรก เธอยังไม่รู้ตัวว่าตายไปแล้ว วิญญาณของเธอจึงยังอยู่ในบ้านและใช้ชีวิตอย่างปกติ หรือด้วยเหตุผลอื่นก็ไม่อาจทราบได้ จากคำบอกเล่าของน้อง บางคนก็เชื่อ บางคนก็ไม่เชื่อ ซึ่งก็คงจะขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคน แต่ตัวของน้องเองคงเชื่ออย่างสนิทใจว่า แม่ของเธอรักและเป็นห่วงเธอมากเหลือเกิน ถึงแม้จะต้องจากกันด้วยความตาย แต่ความรักที่แม่มีต่อเธอ จะไม่มีวันจางหายไปอย่างแน่นอน